สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีเสื้อคอแหลมแบบน่ารักน่ารักมาฝาก ต้นแบบนี้ใช้ไหมพรมขนาด4พายนะคะ ลักษณะของงานความกว้างของงานจะขึ้นอยู่กับไหมที่เราใช้ อันนี้ครูใช้ไหมพรมนะ แล้วก็บางคนเนี่ยถักเสื้อแต่ไม่ได้ใช้ไหมพรมจะใช้ไหม ซัมเมอร์ใช้ไหม เลยอนหรือ ใช้ไหม อื่นๆนะคะ ไหมอื่นๆก็คือไหมถักเสื้อ ฉะนั้นเมื่อเราถักออกมาแล้ว ขนาด ก็จะต้องต่างกัน อันนี้ครูจะพูดถึงขนาดที่ครู ขนาดที่ได้จากการใช้ไหมพรมขนาด4พายนะคะ ตัวนี้ตัวดอกครูได้สอนไปแล้ว แล้วครูก็ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าใครหาลิงก์การถักดอกไม่เจอ ให้ดูวิดีโอให้จบก่อนนะคะ จะเห็นวิดีโอที่เป็นวิธีการถักดอก ขึ้นหลังจากที่จบวิดีโอนี้แล้วนะคะ ถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอเนาะ ลักษณะของงานที่ได้นะคะ อันนี้ครูถัก จะรอบอกจะได้ประมาณ32ถึง34นะคะ เพราะว่าไหมพรมนี้มันจะมีความยืดหยุ่น อันนี้ครูถักแล้วครูไม่ได้รีดนะ ถ้ารีดแล้วขนาดมันก็จะเปลี่ยนนะคะ รีดแล้วขนาดมันก็จะเปลี่ยน บางคนก็จะชอบงานที่เป็นงานรีด บางคนก็ชอบไม่ชอบที่จะเป็นงานรีดนะคะ รอบวงแขนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ20 นิ้ว 20 นี่ก็คือรอบวงแขนเลยนะ คอแหลมนี่จะอยู่ที่ประมาณ9 นิ้วนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะปรับเป็นไซส์ของเราเองได้ เวลาใครที่ดูวิดีโอครู ครูมักจะเน้นสอนถักแล้วใส่ได้นะคะ เพราะว่าถ้า คุณถักแล้วใส่ไม่ได้ มันก็จะไม่ มีประโยชน์ในการถักแค่รู้อะค่ะ <laughs> แค่รู้แต่เราถักแล้วเราใส่ไม่ได้ ครูเลยเน้นว่าถักแล้วใส่ได้ ถ้าใครอึดอัดทำแล้วมันก็ไม่ได้ตามแบบสักที ครูมีโรงเรียนแบบเจอตัวนะอ่ะขอโฆษณาหน่อย แล้วรู้สึกกลางๆคลิปก็จะมีโฆษณาด้วยมั้งว่ามีโรงเรียนแบบเจอตัวนะคะ สำหรับคนที่ถักไปแล้วนะคะ มีความเชี่ยวชาญแล้วก็จะดูแป๊บเดียวก็ จะถักได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เราจะมาดูขั้นตอนแรกของการถักเสื้อตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเมื่อเราได้ชิ้นงาน เสื้อตัวนี้นะคะ ต้นแบบครูใช้ไหมพรมขนาด4พาย นะคะ เมื่อเราถักได้ชิ้นงานแล้ว ให้เรามาวัดก่อนว่าชิ้นงานของเราเนี่ยได้ความกว้างความยาวเท่าไหร่ อ่ะนะคะ ในที่นี้ของครูได้5 นิ้วครึ่งนะคะ มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม ฉะนั้นว่า ความกว้างความยาวมันก็จะเท่ากันคือประมาณ5นิ้วครึ่งเมื่อเรารู้แล้วว่าชิ้นงานของเราได้ขนาดนี้นะคะเราก็มาคำนวณว่าเราจะถักเสื้อให้ได้รอบอก เท่าไหร่ นะคะเราจะมาคำนวณว่า เสื้อที่เราจะถักเนี่ยได้เราจะถักรอบอกหรือรอบลำตัวเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่เราเนาะ ของครูครูคำนวณมาว่าครูจะถักประมาณ32ถึง34นิ้วนะ ที่ครูใช้เนี่ยครูก็จะต้องใช้ดอกทั้งหมดทั้งรอบลำตัวเลยนะก็จะอยู่ที่6ดอกนะคะ เมื่อเราคำนวณได้แล้วว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ดอกเราก็ถักทิ้งไว้เมื่อได้จำนวนครบแล้วเราก็มาเย็บติดกันเป็นผืน อ่ะเราก็จะเย็บอย่างนี้ นะคะเราก็จะเย็บอย่างนี้เสื้อตัวนี้เราใช้วิธีการเย็บนะคะเราก็จะเย็บแบบนี้เป็นผืน แล้วก็ดอกสุดท้ายเนี่ยเราทำให้มันเป็นวงกลม วิธีเย็บ เราก็จะต้องเอาด้านไหน อันนี้ด้านในนะ อันนี้ด้านนอก เราจะต้องเอาอันนี้ด้านในด้านในกับด้านในนี้ประกบกัน นะคะ เราจะเย็บจาก ด้านใน เราจะเย็บจากด้านใน นะคะ อันนี้เป็น ด้านอะไร อันนี้ด้านใน กับ ด้านใน เมื่อเราเย็บได้มาเราพลิกมามันก็จะเป็นด้านนอกกับด้านนอกเห็นไหม นะคะเพราะมันดูเหมือนง่ายแต่บางคนแบบเผลอไง เผลอไม่ดูนะคะเย็บผิดก็ต้องเลาะเนาะฉะนั้นว่าก่อนที่เราจะเย็บเราก็ต้องดูดีๆว่าเราประกบกันถูกไหม วิธีเย็บเราก็เย็บเหมือนการเย็บผ้า เราจะเริ่มจากช่องตรงกลางนี้เลย ช่องตรงกลางมาหาช่องตรงกลาง ไม่แน่ใจก็มัดชิ้นงาน ลักษณะของเข็มมันจะเป็นเข็มสำหรับงานประดิษฐ์นะคะเป็นเข็มโครเชต์ไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าเข็มปกติ มีขายนะไม่ต้องตกใจ อันนี้เราก็เอาหลักที่หนึ่งเห็นไหมหลักที่หนึ่งมาชนหลักที่หนึ่ง หลักที่2ชนหลักที่2เย็บทะลุนะคะ ชิ้นนี้ทะลุมา ชิ้นนี้เลย เราก็เย็บ แบบนี้ นะคะเย็บไปสุดมันจะมีหลักซึ่งมันประกบกันอยู่แล้วนะคะมันจะไม่ยากเมื่อเราเย็บได้เรียบร้อยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครูทำให้ดูคร่าวๆนะคะเมื่อกี้ที่เย็บเนาะ พอพลิกมามันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะต่อให้เป็นวงกลมนะคะ เราต่อให้เป็นวงกลมแบบนี้แล้ว ให้ได้รอบอกเป็นที่ต้องการ อันนี้คือขั้นตอนที่1เนาะ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเป็นขั้นตอนที่2เราจะถักขึ้นไปเป็น ตัวช่วงแขนก่อน นะคะเราจะถักช่วงแขนก่อนเราใช้ไง ลายง่ายๆในการถักเราจะขึ้นตรงช่วงไหนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดครูก็จะบอกแล้วว่าให้ใช้วิธีการมัด แต่ถ้าใครชำนาญแล้วก็ ให้ใช้วิธีการถักแล้วก็ซ่อนด้ายไปด้วยนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3พอ1ข้อลงไป ช่องถัดมานะอันนี้ช่องแรก แล้วก็ช่องที่2หลังจากนั้นตามด้วยโซ่2ค่ะเราเว้นไป1หลัก2หลัก เรามาลงหลักที่2ลงไปอีก1หลัก ตามด้วยโซ่2นะคะหลักแรกไม่ลงลงหลักที่2ลายที่2เราจะเริ่มต้นด้วยลายนี้ นะคะโซ่2หลักแรกไม่ลงลงหลักที่2ลงอย่างละหลักนะไม่ได้ลงซ้ำนะคะ ลงช่องละหลักเห็นไหม ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะ เราถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะเราจะดูวิธีการจบแถวกัน เราจะจบแถวด้วยโซ่2นะคะนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่อง ลงช่องที่3ดึงมาให้ได้2ห่วงแบบนี้แล้วดึงสีผ่านนะคะ เราจะเริ่มแถวใหม่เราขึ้นต้นด้วยโซ่3โซ่3นี้แทน1หลัก แล้วก็ลงช่องถัดมาลงช่องถัดมา ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่2แล้วเราก็มาลงตรงหลักมัน โซ่2นะคะแล้วเราก็ลงตรงหลัก ลักษณะของการขึ้นลายกับการจบลายนะคะ จะเหมือนกันแบบนี้ทุกแถว สำหรับต้นแบบนะคะครูจะถักลายนี้ขึ้นมา2แถว เมื่อถักได้2แถวแล้วครูก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งเลยนะคะก็จะแบ่งหน้าหลังครึ่งหนึ่งเลย อ่ะคราวนี้เรามาดูชิ้นหน้าก่อน ชิ้นหน้าลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ นะคะสำหรับชิ้นหน้าลักษณะงานจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นคอวีขึ้นไป แล้วก็เป็นแขนกุดใช่ไหมคะ หลังจากที่เราถัก2แถวนี้แล้ว ครูก็จะถักขึ้นไปอีก เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม นะคะ อันนี้เราจะถักชิ้นหน้าทั้งผืนเลย เราจะถักชิ้นหน้าทั้งผืนเลยครูต้องใช้วิธีอธิบายนะคะเพราะครูคิดว่า เราทำได้อะเพราะว่ามันลายมันไม่ยากนะคะมันไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ อ่ะ ฟังใหม่นะ อันนี้คือ2แถวนี้เราจะถักอ้อมเลยหน้าหลัง นะคะเมื่อเราได้2แถวถักรอบตัวหน้าหลังแล้วเราก็จะมาแบ่งชิ้นหน้าชิ้นหลัง คราวนี้พอแถวที่3นะคะแถวที่3เราก็จะถักเฉพาะชิ้นหน้าวนมา เห็นไหมว่ามันเป็นสายมานี่เลย นะคะ โดยวิธีแถวที่3เนี่ยถึงเราถักชิ้นหน้ามาทั้งชิ้นหน้าแล้วนะคะแต่เราจะมาลด เราจะมาเริ่มลดให้มันเว้าเข้า วิธีการลดนะคะเห็นไหมว่า ลายนี้มันจะมี2หลัก ถ้าเราจะลดเราจะค่อยๆลดทีละ2หลัก นะคะวิธีการลดก็คือว่าอันนี้เราก็ถักปกติเราจะลด2หลักใช่ไหมอันนี้เป็นจุดแรก หลักนี้เราไม่ลงเพราะว่าเราจะลดแต่เราต้องทำเครื่องหมายไว้ถูกไหมเราจะได้รู้ว่ามันเริ่มจากตรงไหน เราจะลด2หลักนี้นะคะพอเราถักถึงตรงนี้ ให้เราใช้โซ่4แล้วก็ขึ้นแถวใหม่ นะคะนอกนั้นเราก็ถักปกติปกติมา เห็นไหมว่าแถวนี้มันจะทั้งผืนชิ้นหน้า เมื่อแถวนี้ได้ทั้งผืนชิ้นหน้าแล้วนะคะครูก็พออยู่ที่จุดนี้โดยครูจะแบ่ง ด้านซ้ายด้านขวา คือแบ่งออกเป็นสองข้างว่างั้นเถอะ นะพอไปใน VO ครูก็ไม่รู้ว่าด้านไหนมันด้านซ้ายของคุณด้านไหนมันด้านขวาของคุณสรุปแล้วก็คือว่าเราจะทำเป็นสองชิ้น เราจะทำเป็น2ชิ้นเราก็หากึ่งกลางเหมือนกันไอ้ชิ้นหน้าเราเนี่ยเราก็หากึ่งกลางว่ากึ่งกลางของเราอยู่ตรงไหน นะคะ แล้วเราก็จะมาลดแขน ลดแขนโดยวิธีเดิมที่ครูเล่าบอกว่าลดทีละ2นะคะ ก็จะลดแขน อันนี้เราจะลดแขนแล้วก็เราก็จะลดคอไปด้วย พอเราลดแขนได้สัก1 2 3 4แถวนะคะ ครูก็จะหยุดลดแขนละ แต่คอนี้ยังลดอยู่นะคะครูก็ยังลดคอไปเรื่อยๆนะคะแต่ตรงนี้ด้านนี้ครูหยุดลดแล้ว นะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ครูลดจนมาถึงจุดที่มันแค่นี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ2ชิ้น อันนี้ชิ้นที่1ชิ้นที่1ทำอย่างไรชิ้นนี้ก็ต้องทำเหมือนชิ้นที่1นะคะ เราจะมาต่อกันนะคะ อันนี้เราถัก2ชิ้นเหมือนกันแล้วถ้ามีคนถามครูว่าครูขาเราจะต้องถักขึ้นไปกี่แถวอันนี้ต้องวัดไซส์ของคุณนะคะต้องวัดไซส์ของผู้ถัก ว่าไซส์ของผู้ถักเนี่ยจากนี่มานี่นะคะความยาวเท่าไหร่นะคะรอบวงแขนความยาวเท่าไหร่ ต้องวัดไซส์เรานะ ในที่นี้ครูถักขึ้นไป1 2 2แถวนี้จะเป็นแถวรอบลำตัวใช่ไหมคะแล้วก็ถักขึ้นไปอีก1 2 3 4พอครูถักขึ้นมาอีก4ครูก็มาแบ่งคอเพื่อที่จะให้มันเป็นคอ แหลม นะคะหลังจากนั้นครูก็ลด นะคะใช้วิธีลดให้เป็นคอแหลมมาเรื่อยๆอันนี้เราจะลดมาเรื่อยๆนะคะแต่ระหว่างรอบแขนเนี่ย เราจะลด ระหว่างรอบแขน เราจะลด มาได้ กี่แถว เดี๋ยวให้ดูต้นแบบนะคะเพราะเดี๋ยวจะมีคำถาม ระหว่างแขนนะคะอันนี้ก็จะลดมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะลดมาเรื่อยๆ จนมาถึง เดี๋ยวนะแถวที่1 2 3 4 5 6นะคะพอมาถึงแถวที่6ตรงนี้ครูก็ไม่ลดละครูก็จะตรงขึ้นมาเลย อันนี้จะตรงขึ้นมานะคะรอบวงแขนจะตรงขึ้นมาแต่คอนี้ครูก็ยังลดเหมือนเดิมจนได้ระยะแค่นี้ นะคะจนได้ระยะแค่นี้ซึ่งเป็นระยะที่ครูมาเชื่อมแล้วมันก็จะได้รอบวงแขนแล้วก็รอบคอของครูพอดี นะคะ อันนี้ต้องทำแล้วก็วัดไซส์ผู้ที่จะใส่ นะคะ เมื่อเราทำชิ้นหน้า2ชิ้นนี้เหมือนกันแล้วได้แล้ว คราวนี้เรามาดูชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลัง2แถวนี้จะเป็น2แถวธรรมดาที่ครูพูดถึงว่าเราถักวนมา หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มลด แต่ชิ้นหลังเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเดียว มันไม่เหมือนชิ้นหน้า ชิ้นหน้ามันจะเป็นสองข้างถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นคอแหลม ชิ้นหลังนี้ครูก็พอถึงแถวที่3ครูก็จะถักลดปกติมาเลย ถักลดปกติมาจนมาถึงช่วงที่ว่า เราไม่ลดแล้ว ให้ดูด้านหน้าเป็นหลัก ให้ดูด้านหน้าเป็นหลักว่าเราไม่ลดแล้วจากแถวที่เท่าไหร่เห็นไหม พอขึ้นตรงนี้ปุ๊บเราไม่ลดแล้ว พอมาถึงตรงนี้ก็ต้องเหมือนกันนะคะ พอมาถึงตรงนี้ถึงแถวที่เท่าไหร่เราก็ไม่ลดเหมือนกับข้างหน้า เราจะถักขึ้นมาให้ได้ความยาว ให้ได้ความยาวประมาณนี้ นะคะ อันนี้มันจะเป็นคอหลัง คราวนี้มันก็จะเริ่มเว้าละ คอหลังเนี้ยมันก็จะเว้านิดนึงนะคะ มันก็จะเริ่มเว้าละ คราวนี้ครูจะมาสอนวิธีทำให้มันเว้า ครูจะถักขึ้นมา3คู่ นะคะ3คู่ซึ่งแถวที่จะเริ่มเว้าก็คือแถวนี้ถ้านับจากข้างหน้านะคะ อันนี้มันจะ3คู่เห็นไหม ก็ถักขึ้นมา3คู่ หลังจากนั้นเราก็โซ่2อันนี้เราถักพอ1คอถูกไหม เมื่อได้พอ1คอ2หลักแล้วเราก็โซ่2ปกติเราจะต้องเป็นพอ1คอแต่เราจะเริ่มเว้าแล้วเราไม่ทำพอ1คอ เราจะทำครึ่งพอ1คอ ก็คือพันมา1ครั้งเหมือนพอ1คอแทงลงมานะคะในช่องพันขึ้นมาให้ได้3หลักแบบนี้แล้วเราก็ดึงผ่าน อันนี้ครึ่งพอ1คอนะคะ หรือบางคนจะเรียกครึ่ง F นะคะก็คือว่าพัน1ครั้ง แทงลงมาพันขึ้นมาให้ได้3แล้วก็ ดึงออกไป ตามด้วยโซ่2หลักถัดมา โซ่2หลักถัดมา เรายังคงโซ่2เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจครูมีสอนแบบเจอตัวนะคะวิธีถักเสื้อ เพราะว่า ต้องมีพื้นฐาน นิดนึงนะคะต้องรู้จัก วิธีการถัก รู้จักวิธีการแยกวิธีการประกบ มันก็เหมือนกับ เรา เรียนตัดเสื้อเลยนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากผ้าเป็น วิธีการถัก ใครสนใจเรียนแบบเจอตัวทักครูมาได้นะคะ หรือทักเฟซครูพี่แอ๋วมาได้ถ้าใคร ดูใน YouTube แล้วหงุดหงิด มาเรียนแบบเจอตัวกันก่อน โฆษณาซะเลย อ่ะนะคะ เราก็จะถัก ครึ่งพอหนึ่งคอ โซ่สองมา คุยเพลิน ครูลืมบอกว่าอย่าลืมทำเครื่องหมายไว้นะ คะว่าเราเริ่มจากตรงไหน หลังจากที่เราถักครึ่งพอหนึ่งคอมาจนถึง อ่ะนะคะอันนี้3คู่สุดท้ายโซ่สองนะคะเราก็ต้องลงเป็น พอหนึ่งคอ ทำไมต้องลงเป็นพอหนึ่งคอคะ เพราะว่ามันจะได้สองด้านจะได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็น โซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ ถักพอหนึ่งคอ ลง ตรงกลาง จะเป็นโซ่หนึ่งหรือโซ่สองก็ได้นะคะตามแรงมือนะ ไม่ผิด อ่ะลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมว่าข้างนี้มันก็เป็น พอหนึ่งคอ1 2 3 3คู่แล้วจึงเป็น ครึ่งพอหนึ่งคอพอมาถึงตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกันพอหนึ่งคอ3คู่นะคะ อ่ะคราวนี้เราจะขึ้น แถวใหม่ เราจะขึ้นแถวใหม่ให้เรามาดูตรงนี้เป็นหลัก เมื่อกี้เราอยู่ที่3คู่ พอหนึ่งคอ พอถัดไปมันจะเป็น2คู่นะคะ อ่ะมันเป็น2คู่ละ โซ่2อันนี้ก็จะเป็น ครึ่งพอ1คอ หรือครึ่ง F ลักษณะของงาน อันนี้ก็ยังคงเป็นโซ่2เหมือนเดิม หลังจากนั้นตรงนี้เราอันนี้โซ่2แล้วนะ อันนี้เราจะเป็น x 2หลัก โซ่2ลง x โซ่2ลง x โซ่2ลง x หรือคอทอนะคะ อ่ะถักมานะ เมื่อเราถัก x หรือคอทอนะคะมาถึงจุดนี้ อันนี้ก็โซ่2อันนี้ก็จะต้องเป็น ครึ่ง พอ1คอ หรือครึ่ง F โซ่2อันนี้ก็ถักปกติมา เราขึ้นแถวใหม่นะคะเราจะหยุดอยู่ที่F 2ชุดนี้ ให้ดูข้างหน้าอ่ะ เห็นไหมว่าเราจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ ฉะนั้นว่าข้างหลังก็จะหยุดอยู่ที่ตรงนี้เหมือนกัน หลังจากนั้น โซ่2ตรงนี้เราก็จะถักคอทอ หรือ x เหมือนเดิมนะคะเราก็จะถักคอทอหรือ x 2ช่องแล้วเราก็โซ่2แล้วก็ คอทอหรือ x สำหรับในที่นี้นะคะหลังจากที่ครูถัก x ลงมาทั้งหมดกี่แถวละเนี่ย อันนี้เราจะลดกี่แถวก็ได้นะคะแต่ในที่นี้ หลังจากที่ครูถักพอ ครึ่งคอใช่ไหม1แถวแล้วก็แถวต่อไปก็เป็น x นะคะ หลังจากนั้นก็จะหยุดละก็จะหยุดตรงทำส่วนโค้งของ รอบคอหลังนะคะก็จะมาทำตัวนี้ขึ้นมาจะมาทำช่วงบ่าขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ก็จะทำทั้งหมด1 2 3 4นะคะพอครูทำถักได้แค่4แถวนี้ครูมาเชื่อมติดมันก็ได้รอบวงแขนเป็นที่ต้องการ นะคะอันนี้ไซส์ใครไซส์มันนะต้องลองถักแล้วก็วัดกับตัวเองนะคะ เมื่อเราได้ความสูงของตัวนี้เป็นที่ต้องการแล้วเราก็จะมาเชื่อมกัน เราจะเชื่อม ช่วงบ่าโดยวิธีดึง C ผ่านนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมเราจะต้องเอาด้านในเรามาเชื่อมด้านในนะ อันนี้ด้านนอกนะคะ อันนี้ด้านนอกให้เรามาเชื่อมด้านใน พลิกกลับมาเชื่อมด้านใน เราก็จะเชื่อมโดยวิธีดึง C ผ่าน วิธีดึง C ผ่านก็คือ นะคะเราจะดึงได้ให้ได้ สองห่วงแบบนี้แล้วดึง C ผ่าน เวลาเราลงเราก็ลงไปตรงช่องตรงหลัก นะคะ หลักที่หนึ่งเชื่อมหลักที่หนึ่ง หลักที่สองก็เชื่อมหลักที่สอง อันนี้มันจะเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอมาตรงโซ่นี้เราก็ลงตรงกลางแทงลงไปให้มันทะลุสองด้านเลย แล้วก็ควักด้ายขึ้นมาให้ได้สองแบบนี้แล้วก็ดึงสี่ผ่าน นะคะตรงหลักมันก็ เราก็จะลงไปบนหลัก เห็นไหมแล้วดึงด้ายขึ้นมา แล้วก็ดึง C ผ่าน หลักต่อไป ดึงด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึง C ผ่าน พอมาถึงตรงนี้โซ่แรก มาโซ่แรกแล้วก็ดึง C ผ่าน นะคะลักษณะของงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันจะอยู่ด้านในนะมันจะมองไม่เห็น แต่เวลาด้านนอกเรามาดูด้านนอก ด้านนอกลักษณะของงานมันก็จะเชื่อมติดกันแบบนี้ ครูจึงบอกว่าให้มาเชื่อมด้านในนะคะ ด้านนอกมันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ก่อนที่เราจะจบอย่าลืมเราโซ่หนึ่งนะคะล็อกมันไว้ด้วยแล้วก็ตัดจบเลย ซ่อนด้ายให้เรียบร้อย เราก็จะได้เสื้อคอแหลมหรือคอวีมาอีกหนึ่งตัวนะคะแบบน่ารักน่ารัก ถักไม่ยากจนเกินไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ